ละขวัญ ตีตี มาละ
มันเป็นตัวประหลาดไปแล้ว ก่อนนะคะ
น้ำแข็งละลายละ เอาไปพักในก่อน
ลงไว้ซ้ำนี้ก่อนขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
ค่อยเปิด
มาไม่ล่าเดี๋ยวมันเฮเด้
ง่ายเลยก็กันยังหมดแล้วเอต
เออมันมือรถเดี๋ยวแม่มันหายยามยายมันโบ
แสงเดือนการ
อุ้ยน้องแสงเดือน พี่น้อยเท่าไว้นะ เอาคู่เฮา อยู่ไหนล่ะ
แล้วตะกี้จอดไว้ใส่
เขาก็เงียบที่เราก็เริ่มจะว่างแล้วเนาะ เอ้าอย่าไปไกลสิ ไปหาที่วางโทรศัพท์ ขอบคุณ มากๆค่ะพวกเขารับชมให้กำลังใจ ตอนนี้เก็บข้าว กันจะมุน มากๆค่ะพวกเขารับชมให้กำลังใจ ตอนนี้เก็บข้าว กันจะมุน มากๆค่ะพวกเขารับชมให้กำลังใจ ตอนนี้เก็บข้าว กันจะมุนพรุ่งนี้ก็วางแล้วนะทุกคนหูบนละ หูคือเดี๋ยวติ เอาตาผู้บอกเอามากวาดมืออื่น
ทางนี้อันมาทางนี้บอกเดี๋ยวตาย มาทางนี้
มันอะไร
ทางผู้เหลือ
เออเอ้ย ถ้าการ์ตูนเอารถมาแล้วยังว่างใช่ไหม หาที่วางก่อน
แล้วหมดซะเลย
มาส่งมาแม่
ไปซะเลย ยัง เออหมดกัด แล้วตะกี้
เยอะแยะเลย
มัด
เออมาท้อนะ
อันนี้นะอย่าเว้นแต่สี แนวมือเรา
ละโต๊ะมัน
มัดเลยนี่เขามัด กูอย่ามัดมัดเลย
นี่นะกระ
เมื่อเห็นวิดีโอลาไหลมันยับเลย
เจ้าไรใส
สลบค่ะเห็นไหมคะ
ฮะเนี่ยเมื่อกี้เจ้าไรใส
มีสามคืนละ กันว่า
อันนี้คือเดี๋ยวก็ทีก็จะเก็บเขียน
ได้ยินอยู่สิเลย
แต่แล้วว่าถ้าจะขี่กับตักเข้ามันก็เลื่อนรีได้กว่านะ
เสียง
ตักเข้าตัวอยู่ในนี้น่ะนะนี่เขาก็เห็นด้วย
ความชื้น
ลุงมันยังเว้นเทเขา
เป็นใครคุณจะเป็นใคร เป็นผู้ชายมาจากข้าวกับฉัน
เออโอ้โหยากลงไป
มีข้ามาส่ง อุปกรณ์การแสดง มาน้องขวัญมาจาก ใช่พวกนั้นนำงานพี่เนาะ ยังอีกแยงเอา
ที่เลย
แยงใหญ่ๆจะนิดตัก
เอาไว้ที่หน้าของนี้ หมดแล้วมัน จะได้มัน ผมเปลี่ยนเบอร์ใหม่ได้โทรมาบอก ข้าบันทึกเบอร์ผมไว้ด้วย
ไม่เมียนมิจฉาชีพบ่ เหรอ
เออ
ทั้งสิ้นเดือนพี่กำลังเก็บข้าว
แม่ส่งกำลังใจให้นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ไหนคะ
วัด
มาไปที่ทางนี้ทางนี้ที่ ปลาของเขา เพราะอังกามันพระเจ้า
ได้ตั้งค่ารับตังค์ จะเลี้ยง ตั้งค่ารับตังค์ ได้ตั้งค่ารับตังค์ จะเลี้ยง ตั้งค่ารับตังค์
อันนี้คือเดี๋ยวก็ทีก็จะเก็บเขียน
ได้ยินอยู่สิเลย
แต่แล้วว่าถ้าจะขี่กับตักเข้ามันก็เลื่อนรีได้กว่านะ
เสียง
ตักเข้าตัวอยู่ในนี้น่ะนะนี่เขาก็เห็นด้วย
สวัสดีค่ะ
เอ้ยต่อยต่อย
โอยอยู่ด้วยครูฮัน เออจอนี่ล่ะ ไหนล่ะถ้วย
เฮ็ดตะกี้เอาแคม
จะกลัวอะไรเนาะแค่ขี่รถไปส่ง บ้านยายอันนั้นยายเอียงวะ ยายสั่งยาย ครับปะก็ชอบมาแล้ว ครับตัวไหนมา
ตีสั่งกับไม่ได้ไหน
นะ
มันให้ใส่ฟันนี่ตีสั่ง
อืม
นะ
ได้
นะพี่เถอะ
เจอสีส้มเฮาเลยแป๊บเลย ชีวิตทุกคนไหลหัวใจเลยเนาะมีคนมาเจอ
แหมแล้วมัน ไข่มันเข้าโคตรเลย
เฮาไม่ได้อ่านเฮาอันเสื้อแมส เอ้ย เก็บอันนี้ไปให้เขาแล้วก็มือได้ มาเก็บช่วยเก็บกระสอบ
จักว่าผู้เวกผู้งานเนาะ ทีนี้มันคิดว่าโอ้ กูมีอะไร กูได้ กูเฮอกินอยู่
ได้ยินอยู่สิเลย เสียง
ถ้าจักทีก็ตักข้าวมันก็เลื่อนลี่ได้ก่อนนะ ตักข้าวโตอยู่ในนี้แหละนะ นี่เขาบ่เห็นด้วย
ลุงมันยังเว้นเห็นเขา
คนเป็นใคร คนเป็นใครมาตักข้าวกับฉัน
เขาโอ้โหยากลงไป คือแมวเขาเจ้า
มื้อนี้กระสอบหลายเติบอยู่
คือแมวเขาเจ้า
กระสอบปุ๋ยยูเร่หั่นก็มีน้อยๆ เด้
แดง พับมาทิ้งไว้ที่ฟัน พับไว้หลายๆ ได้ยินอยู่สิเลย เสียง
ถ้าจักทีก็ตักข้าวมันก็เลื่อนลี่ได้ก่อนนะ ตักข้าวโตอยู่ในนี้แหละนะ นี่เขาบ่เห็นด้วย
ก่อนนะคะ
เอาไปพักมา
ลงไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
ที่เราเท่าไว้นะ
เอาคู่เฮา อยู่ไหนล่ะ
จะเลยเงี้ยเลยคุณบอก
ยังอีกแยงเอา แยงใหญ่ๆจะได้ตัก
ถอยถอย
โอยอยู่ด้วยครูหัน เออจอนี่ล่ะ ไหนล่ะถ้วย
เฮ็ดตะกี้เอาแคม
มานี่ อ่ะน้องถือช่วยหน่อย
ค่อยเมื่อแล้วเด้
จ้ะ แม่เออไป